ครับก็สวัสดีครับผม วันนี้นะครับ เรา จะมาเล่นเพลงจาก USB นะครับผมโดยที่ไม่ต้อง ตัดต่อสายอะไรนะครับแค่เรานะครับแปลงไฟล์ลงนะครับ แปลงไฟล์ลง USB นะครับผม แล้วเราก็สามารถ เล่นเพลงจาก USB ได้เลยครับอันนี้ก็เป็น ร็อคโค่ 2.4 นะครับ ผมก็ต่อเข้าเรียบร้อยนะครับ แล้วก็มา คลิกตรง USB ครับผม นะครับ เพลงก็จะเล่นทันทีครับ นะครับ หยุดก่อนนะครับผมนะครับ ก็ เล่นเพลงจาก USB นะครับผมที่ผม แปลงไฟล์ลงเรียบร้อยแล้วนะครับ ไม่ต้องไปตัดต่อนะครับ คือเดิมๆครับเดิมๆ ครับวันนี้ก็ เอามาฝาก เพื่อนๆร็อคโค่เพียงเท่านี้นะครับผม สวัสดีครับ